สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ บุญรอดยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวครับ งานถมสระครับ ที่ว่า ถมสระลึกขนาดนี้ ดินจะสไลด์ลงไหม อ่ะ วันนี้ เราขนเศษปูนมาหมดเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่ตอไม้ เหลือแต่พวกเศษไม้ครับ เดี๋ยวค่อยเอามาลงกบในสระ เราเอาเศษปูนมาก่อนครับ มาลองพื้นชั้นล่างครับ ที่ว่าเราจะกบสระครับ เมื่อวานนี้ผมให้ลูกน้องลงไปในน้ำนะ ลงไปวัดดูว่า น้ำที่เขาสูบไปแล้ว มันเหลืออีกเยอะไหม มันลึกไหม ผลสุดท้ายน้ำอยู่แค่ ประมาณหัวเข่าครับ ขี้โคลนก็แค่ ตะปุ่ม ประมาณสัก20 เซนครับขี้โคลน และน้ำก็ประมาณสัก30 เซนครับ อ่ะเจ้ากันยาวกำลังจะเอา เศษปูนครับ ลงไปรองพื้นครับ ลงไปรองพื้นครับ อัดให้มันแน่นครับ ให้ฐานน่ะพื้นล่างมันแน่นครับ ถ้ามันมีขี้โคลนหนาๆนี่ ถ้าเป็นจริงนะ ตามความเป็นจริงนะ มันต้องไล่ขี้โคลนออกก่อนครับ แต่นี่ขี้โคลนมันไม่หนาเท่าไหร่ฮะ ก็เลยเอาเศษปูนยัดลงไปเลย แล้วก็ตบด้วยหน้าดินประมาณสัก20 เซนครับ แล้วก็เอาเศษไม้มาทับอีกทีหนึ่ง แล้วชั้นสุดท้ายเราค่อยเอาดิน มาถมครับ อ่ะตอนนี้เจ้ากันยาวกำลังจะเอา เศษปูนลงไปนะ บ่อลูกนี้เรากบไม่หมดนะครับ กบแค่เป็นบางส่วนครับ ตามที่ผมเอาไม้ไผ่ปักไว้แล้วก็ถุงพลาสติกผูกไว้นั่นคือ ขอบที่เราจะต้องถมแค่นี้ฮะ เนื่องจากว่า เจ้าของเขามาซื้อที่ พอซื้อที่แล้ววัดกันแล้ว มันไม่ได้ตามขนาดที่ซื้อ มันน่ะยื่นเข้ามาในสระครับ ก็เลยต้องถมครับ ถมเพื่อจะเอาเป็นพื้นที่ของตัวเองตามที่เราตกลงซื้อกับเจ้าของเก่าไว้ฮะ โอ้เศษฝุ่นเข้าเต็มเต็มเจ้าการยาวเลย งานนี้ ต้องรีบเป่ากองนะ เย็นนี้ฮะ ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเศษปูนเยอะฮะ นี่เรากำลังจะไล่ฮะ ไล่เศษปูนลงไปก่อนฮะ และ เจ้าการยาวก็จะ ลงไปครับ เกลี่ยดินตรงนี้แหละ เกลี่ยดินตรงที่เจ้าการยาวยืนเนี่ย ลงไปโปะทับหน่อยๆฮะ ประมาณ20 เซนครับ แล้วก็เหยียบบดอัดเอา ดูดิ ขี้โคลนมันลงไปนะ นี่เศษปูนมันไหลลงไปแล้วฮะ ไหลลงไปเรื่อยๆฮะ ไหลก็ไปไหลไป อ่ะหมุนแท็กครับหมุนแท็ก ต้องยืนลายแบบนี้ฮะยืนลายขวางเมื่อกี้ไม่ได้ครับเผื่อดินมันสไลด์ลงฮะ ถ้าสไลด์ลงมานี่รถอาจจะไหลลงไปได้ฮะ ถ้าไหลท่านี้ไม่มีปัญหาครับ ยังดึงขึ้นได้ ยังเกาะตัวเองขึ้นได้ถ้าไหลดังยืนกว้างขวางนี่ไหลลงมานี่ตะแคงเลยนะ ใส่มาด้วยดันมาด้วยครับดูฮะไหลมาแล้วฮะ นี่ที่ไหลเพราะอะไร มันมีขี้โคลนอยู่ฮะแต่ขี้โคลนไม่หนาเท่าไหร่ ประมาณ30 เซนครับ นี่ ดันมาก่อนครับไล่มาก่อน เราจะเอาเศษปูนนี้เป็นผืนรอง เป็นฐานรองนะเป็นพื้นรองฮะรองชั้นล่างสุดครับ เศษปูนที่เราขนมาก็ได้ประมาณ30 กว่าเที่ยวนะ มีแค่นั้นครับ แสดงว่าตรงมุมนั้นขี้โคลนหนา เศษปูนถึงได้ไหลดีตรงนี้ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ดูดิ ถ้าขี้โคลนหนาปุ๊บเนี่ย เวลาดันเศษปูนลงมานี่มันจะไหลลงมาเลยนะ แสดงว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีขี้โคลนนะมีตรงมุมครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นทางน้ำไหล พวกทรายพวกเศษดิน มันไหลลงมา มันก็เลยเป็นขี้โคลนตรงนั้นนะ หลังจาก เจ้าก้านยาวเคลียร์เศษปูนลงไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ เอาดินลงไป โรยนิดๆหน่อยๆฮะ แล้วหลังจากนั้น เจ้าก้านยาวก็จะลงไปฮะ ลงไปข้างล่างนะตอนนี้ เอาเศษดินเอาดินเนี่ยโรยหน้าก่อนเพื่อให้เหยียบ พื้นทับเศษปูนได้แน่นๆครับ ถ้าไปเหยียบจะทับแต่เศษปูน มันก็ โซ่เซอร์ดังอีดอาร์ดอีอาร์ดอันนี้เราเอาดินโรยบางๆก่อนครับ แล้วเจ้ากันยาวก็โรยไปทั่วนั่นก่อนไปถึงมุมนั่นก่อนแล้วเจ้ากันยาวจะลงมาอีกทีฮะเพื่อแบะ เศษปูนผสมดินนี่ ให้ถึงขอบที่เจ้าของเขาต้องการครับที่ไม้เราปักไว้ นี่ฮะ ลงไปก่อนนะเอาไปโรยหน้าทับปูนนิดๆหน่อยๆครับ โรยเอาดินไปโรยหน้าเศษปูนฮะ เดี๋ยวโรยเสร็จแล้วปุ๊บก็จะลงมาข้างล่างครับแล้วก็จะถากดินข้างบน ลงไปอีกทีหนึ่งฮะ หลังจากนั้นเราค่อยมาเอาพวกเศษไม้ตอไม้รากไม้นี่ลงไปทับอีกทีฮะแล้วก็เอาดินทับอีกทีหนึ่งฮะ เดี๋ยวคอยติดตามไปทีละขั้นตอนนะ นี่การทำของเจ้ากันยาวครับ ว่าจะอยู่ไหม ดินมันจะสไลด์ไหม น้ำก็อยู่เท่าประมาณเท่าหัวเข่านะความลึกของน้ำเนี่ย เหลืออยู่มาแค่นี้แหละเข้าหัวเข่า อ่ะเจ้าก้านยาวกำลังจะ ทำทางลงมาข้างล่างนะ เพราะเนื่องจากว่า เศษปูนยังไม่ถึง ฐานที่เราต้องการครับความกว้างที่เราต้องการครับ เนี่ยกำลังจะเดินลงไปแล้ว จะจมหรือเปล่าจะยุบหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันนะ จะไปแบะเอาเศษปูนเนี่ยที่เราเทไว้เนี่ย ให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมครับให้มันได้เป็นฐานรองให้มันกว้างกว่าเดิมครับ อ่ะตอนนี้กำลังแต่งนะกำลังจะเดินลงไปฮะ อ่ะ เดินไปแล้วฮะ แต่เดินชิดริมไม่ได้นะ ต้องแบะทางบ้านนู้นออกให้กว้างหน่อยครับเพื่อให้ยืนชิดขอบทางนี้ฮะ นี่ อาจารย์ทุยเรากำลังจะเปิดให้มันกว้างขึ้นครับอย่าไปยืนชิดเลยไม่ได้เผื่อดินมันสไลด์ฮะ เผื่อเศษปูนมันสไลด์ ให้ยืนชิดขอบขอบฝั่งเดิมไว้ครับ อ่ะเดินมาแล้วครับ นี่ต้องเดินยืนพยายามให้มันชิดขอบเดิมไว้ฮะ ให้มันอยู่ขอบฮะอย่ามาชิดแต่ฝั่งนี้เผื่อมันสไลด์ฮะ เดินมากลับคืน แน่นครับ นี่เปรียบเสมือนว่าเราได้บดอัดอีกชั้นหนึ่งฮะที่ยืนฮะ ทีนี้เราก็ เกลี่ยเศษปูนครับ ให้มันถึงตามแนวเลย ให้มันกว้างๆไปเลยฮะ นี่ครับขั้นตอนแรกครับในการถมสระที่มีขนาดลึก ให้กว้างขึ้นครับแต่ถมไม่เต็มบ่อนะ ป้องกันดินสไลด์ฮะนี่ถ้าฐานมันแข็งแรง เราก็จะลงดินชั้นต่อไปได้สบายฮะถ้าฐานมันยังไม่แข็งแรง มันก็ยังไงก็ไม่อยู่ครับมันก็โอกาสที่จะสไลด์มีฮะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ